อัน นี่เดี๋ยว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  นอนเลย นอนเลย เหรอ กินแล้วขี้เกียจเลย กินอิ่มแล้วมึงหลอกกูกินอิ่มแล้วมึงก็นอนเลยไม่เล่นกับกู ไม่เล่นกับพ่อด้วยทำไมเพราะอะไร อือหือนอนซะแล้วอิ่มแล้ว <laughs> ตรวจสุขภาพหน่อยมีเห็บไหม ไม่มีเห็บสักดวงเลย ดีมากหมาสุขภาพดีมาก หมาไม่มีเห็บ ดูแววตา กับโซ่ที่คล้องไม่ต้องพูดถึง ไม่ต้องพูดถึงว่าจะดุไหม เรื่องดุไม่ต้องพูดเลย นะ เรื่องดุไม่ต้องพูดเลย ใครเข้าไม่ได้อะ กัดอย่างเดียว กัดเขาทุกคน ชื่อมึงอะรอบหมู่บ้านแล้วอะเขารู้จักหมดเนี่ยยี่ห้อเนี่ยจำไว้เลยนะเนี่ยหน้าอย่างเงี้ย ดุ ดุสะบัด นั่นนั่นนะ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  เห็นไหมเห็นไหมดีได้แป๊บเดียวบอกแล้วไง บอกแล้วแป๊บเดียว นั่นนั่นนั่นไงนั่นไง กินทั้งวันดูตัวเห็นเนี่ยบึกเลย นี่ขนาดไม่ได้ตอนเนี่ยถ้าตอนจะใหญ่ขนาดไหนนะมือจะอ้วนขนาดไหน ดูทรงหมาสวยเนี่ย นี่ทรงสวย ทรงมันสวย